อ่ะ ผมถึงบอกว่าบ้านนี้ประเทศนี้เมืองนี้ ถ้าขาด ผู้นำดีๆแบบ อดีตนายกทักษิณ และตระกูลชินวัตรและพรรค ดีๆแบบพรรคเพื่อไทยหรือพรรคในอดีตคือผ่านมาก็พรรคไทยรักไทย พรรคพลังประชาชน แล้วตอนนี้มาเป็นพรรคเพื่อไทย ถ้าไม่มีคนตระกูลนี้มานะการเมืองนะมองตรงนะ เละเทะหมด ประเทศชาตินี้เละเทะหมด ตอนนี้ดูสิ ตอนนี้โรงพยาบาลทุกโรงพยาบาลตอนนี้ ตอนนี้นะถ้าไม่มีเงินนะอย่าไปเข้ามั่วซั่วนะบอกตรงนะ นี่ อ่าพี่สะใภ้ผมโดนมาแล้ว เรียกเก็บแบบหน้าด้านเลยจะไม่ยอมให้คนไปเลยคือโอ้โห อ่ะชื่อโรงพยาบาลอะไรโรงพยาบาลมะลิแล้วกันอ่ะอยู่บางบอนเนี่ย ตอนเนี้ย สามสิบบาทใช้ไม่ได้แล้ว บอกสามสิบบาทเข้าไปเอ็กซงเอ็กซเรย์อะไรเสียตังค์เสียตังค์หมด ก็เหมือนที่ที่ข่าวออกมาข่าวช่องเจ็ดพวกสื่อทำไมไม่พูดกันบ้างอ่ะถามจริง ทำไมไม่ไปถามอ่ะ คนที่เข้ามาดูแลกระทรวงสาธารณสุขอ่ะทำไมไม่เข้าไปถามว่า ตอนพรรคเพื่อไทยอยู่ ตอนตอนตอนพรรคเพื่อไทยอยู่ทำไมไม่เห็นมีปัญหาเลย แล้วถ้าตอนพรรคเพื่อไทยที่ไม่ได้เป็นรัฐบาลแล้วทำไมมีปัญหาขึ้นมาจังเลยถามจริงเออ อ่ะถาม ความคิดของทุกคนดูก็ได้อ่ะ อ่ะพวกคุณเนี่ย ถึงจะอคติกับพรรคเพื่อไทยอคติกับตระกูลชินวัตรก็ช่างแต่ผมถามจริงถ้าวันไหนคุณเข้าโรงพยาบาลนะคุณระวังจะซวยผมบอกตรงๆตอนนี้นะ บอกให้เลยนะ เออตอนพรรคเพื่อไทยอยู่เป็นรัฐบาล ทำไมไม่เห็นมีโรงพยาบาลบ้าที่ไหนที่มาวุ่นวายตรงนี้เลยไม่เห็นมีปัญหาอะไรเลย แล้วทำไมตอนนี้ เอ่อพรรค เอ่อ เพื่อไทยไม่อยู่พรรคของตระกูลชินวัตรไม่มีไม่ได้เป็นรัฐบาลทำไมปัญหามันเกิดตลอดเลยถามจริงทำไมปัญหามันเกิดตลอดเลย ตั้งแต่ยุคลุงตู่มาแล้วมันก็ปัญหาก็เกิดบอกตรงเออ มายุคเนี้ยยิ่งเกิดหนักกว่าเก่าอีก เออ ทำไมแห่ย้ายกันออกไป ประกันสังคมสามบาทสามสิบบงสิบบาททำไมไม่เอาไม่รับไม่อะไรกันเลยทุกวันเนี้ยทำไมอ่ะ แล้วอดีตการทำไมมันดีเหลือเกินนะตอนที่พรรคเพื่อไทยอยู่คนตระกูลชินวัตรอยู่รักษาได้ทุกที่ แล้วแถมก็มีเงินมีโอ้โหมี คนดูแล take care ทุกคลินิกคลินิกอะไรเนี่ยหมายความว่าเขาไปเอายงเอายาได้ทุกที่เนี่ย แล้วไปไหนกันนะนโยบายที่เขาทำมาที่ไปไหนกันทำไม ก็ผมถึงบอกให้ทุกคนเข้าใจนี่ไง ประเทศนี้บ้านนี้เมืองนี้ถ้าขาดคนอย่าง ตระกูลชินวัตร และพรรคของท่านนะ ไม่มีพรรคการเมืองไหนหน้าหมาที่ไหนที่มาใส่ใจ ประชาชนเท่ากับตอนนี้พรรคเพื่อไทย และพรรคของตระกูลชินวัตรเท่านั้น ไม่มีจริงๆ ไปดูที่พรรคไหนมันสนใจประชาชนบ้างไหม พรรคไหนออกมาพูดบ้างไหม รัฐบาลไหนออกมาพูดบ้างไหมไม่เคยมี แต่ถ้ารัฐบาลเพื่อไทยอยู่ รัฐบาลอดีตนายกทักษิณอยู่รัฐบาลตระกูลชินวัตรอยู่ ไม่เห็นมีปัญหาอะไรบริหารประเทศราบรื่นไปหมด แล้วเนี่ย รัฐบาลอื่น มาเป็นรัฐบาล ทำไมพวกคุณไม่ ไม่ช่วยเหลือประชาชน บ้างเลย มัวแต่ไปทำเหี้ยอะไรกันอยู่ถามตรงเลยเออ รัฐบาลเหี้ยทุกวันปัจจุบันเนี่ยมันทำเหี้ยอะไรกันอยู่ถามตรงเลย เออ ทำไมอ่ะ ทำให้ประชาชนเดือดร้อนน่ะถามจริงไปหาหมอ ตอนนี้เดือดร้อนกันไปทั่วนะ อย่าว่าไปแค่นี้โรงพยาบาลโรงพยาบาลเดียวนะ มันเป็นทั่วประเทศเลยตอนนี้ อ้างว่ายกเลิกบ้างละอ้างว่าอย่างงุ้นอย่างงี้บ้างละ ถามจริง ถึงบอกไงว่าประเทศนี้บ้านนี้เมืองนี้ ไม่มีพรรคไหนดีเท่ากับพรรคเพื่อไทย และ พรรคของตระกูลชินวัตรเท่านั้นน่ะ ที่ที่เขาเห็นคุณค่าของประชาชนอย่างพวกเราเนี่ย มันมีความหมาย เขาให้ชีวิตพวกเราเขาให้อะไรพวกเราทุกสิ่งทุกอย่าง พรรคอื่นมันสนใจไหมเนี่ยถามจริงออกมาพูดบ้างไหม เฮ้ยนักนักข่าวก็เหมือนกันพวกสื่อทั้งหลายไปถามสิ ไปถามไอ้รัฐบาลปัจจุบันนี้ที่ว่ามันสนใจเรื่องนี้ไหม บัตรทองเนี่ยคนบัตรทองเนี่ยสามสิบบาทเนี่ย รักษาทุกโรคทุกที่เนี่ยเดือดร้อนเนี่ย พวกมึงเข้าไปดูแลมั้งไหม ถามจริงในเมื่อมึงฐานะมึงเป็นรัฐบาลอะ แต่ตอนเพื่อไทยอยู่นี่โอ้โหถ้าเกิดเรื่องอย่างนี้เกิดขึ้นนะแม่งขยี้กันจังเลยบอกตรง แต่ตอนนี้พรรคไอ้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 เฮียหนูมาเป็นรัฐบาลเนี่ย เออ มึงไปถามมันสิ แล้วไปถามไอ้ไอ้พวกไอ้ไอ้พวกไอ้โอมพวกไอ้นั่นด้วยไอ้ไอ้พรรคประชาชนพม่าอวยกูส้มกระเทยเนี่ย ว่าพวกมัน เห็นประชาชนเดือดร้อนไหม เออบัตรทองเนี่ยเห็นประชาชนบัตรสามสิบบาทเนี่ย ประชาชนเดือดร้อนไหม ไปถามพวกมันด้วยจะเอาแบบไหนจะเอายังไง ฮะไปถามพวกมันด้วยจะเอาแบบไหนจะเอายังไงกัน มึงเห็นใจเห็นปากท้องประชาชนบ้างไหมถามจริงเออ เขาเดือดร้อนเนี่ย พวกมึงออกมาพูดกันบ้างสิเออสื่อก็เหมือนกันพวกมึงออกมาพูดกันบ้างสิ ไม่ใช่ถ้าเกิดโอ้โหถ้าเกิดเนี่ยถ้าข่าวนี้เป็นข่าวของ อ่า เพื่อไทยเป็นรัฐบาลอยู่นะแม่ง โอ้โหถามชิบหายเลยจี้ชิบหายเลยด่าชิบหายว่าชิบหายเลยเนี่ย นี่ ไอเนี่ยตัวเนี้ยไออนุทินมันเป็นรัฐบาลอยู่เป็นนายกอยู่ นะ แล้วก็ไอ้ฝ่ายไอ้ไอ้พรรคประชาชนมึงอะไอ้ไอ้ไอ้ อีส้มกระเทยอะเป็นฝ่ายค้ำอยู่เนี่ย มึงไปถามพวกมันหน่อยว่าพวกมึงจะเอายังไงกับประชาชนพวกนี้ แล้วก็โรงพยาบาลพวกนี้ที่ทำให้ประชาชนเดือดร้อนเนี่ย เอายังไง ฝากเลยนะไปถามเลยนะ พูดแล้วขึ้น มองตรงนะ มันไม่ใช่อ่ะมันไม่ใช่ กูถึงบอกว่าประชาชนทุกคนอ่ะแม่งมีสมองคิดอ่ะบอกตรง พ่อแม่พี่น้องมึงเดือดร้อนเนี่ย เนี่ยเกี่ยวกับบัตรทองบัตรอะไรเนี่ยสามสิบบาทการรักษาพยาบาลเนี่ย ไปโรงพยาบาลการรักษาพยาบาลเนี่ย เป็นไง ถ้าขาด พรรคเพื่อไทยขาดพรรคของตระกูลชินวัตรแล้ว ไม่มีพรรคการเมืองหมาตัวไหน นักการเมืองตัวใด ที่มาใส่ใจพวกมึงเลย กูบอกตรง จริงๆกูไม่ได้พูดด้วยความนั้นกูบอกตรงเลยกูพูดด้วยความจริงเลย เนี่ยเห็นไหม กูถึงโกรธมากเลยบอกตรงกูเห็นข่าวแล้วกูแบบขึ้นเลยแบบเฮ้ยมันไม่ใช่แล้ว ประเทศไทยทำไมเป็นแบบนี้วะ ถึงบอกไงพวกมึงเลือกมาได้ยังไงวะถามจริง อีส้มกระเทยเนี่ยมึงเลือกมาทำไม แล้วก็ไอ้พรรคไอ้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 หนูเนี่ย มึงเลือกมากันทำไมวะถามจริงเลือกมาเพื่ออะไร เลือกมาเพื่อบริหารประเทศแบบนี้เหรอทำให้ประชาชนเดือดร้อน ทำให้คนบัตรทองเดือดร้อนกูถามจริงมันใช่ไหมเนี่ย เออ ตอนพรรคเพื่อไทยอยู่ ตอนพรรคตูนชีวัตอยู่ กูเห็นทุกโรงพยาบาลเงียบกิ๊บไม่เห็นมีปัญหาเลย เรื่องบัตรทองบัตรสามสิบบาทไม่เห็นมีปัญหาเลย ทำไมก็ทำได้ ทำไมก็พูดได้และตอนนี้พวกมึงเป็นรัฐบาลอยู่ และอีส้มมึงก็เป็นฝ่ายค้ำเขาอยู่เนี่ย สื่อแม่งทั้งหลายทำไมไม่ออกไปพูดกันบ้างวะ ไม่ออกไปถามมาดูดิว่า เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นกับบัตรทองเนี่ยพวกมึงค้ำกันอยู่เนี่ยและไอ้ไอ้หนูก็เป็นรัฐบาลอยู่เนี่ยถามจริง ทำไมไม่ออกไปถามเขา เออแต่ถ้าพรรคเพื่อไทยนะแม่งขยี้ขี้แตกเลยบอกตรง ตอนพรรคเพื่อไทยอยู่ตระกูลชินวัตรอยู่ ไม่เห็นมีโรงพยาบาลหมาตัวไหนเลย อยากถอนตัวอยากทำอะไรเลยถามจริงแล้วตอนนี้ทำไมอ่ะทำไมอยากถอนตัว แล้วทำไมทำให้ประชาชนมีปัญหา กูอยากถามดังๆเลยนะกูบอกตรงถ้ากูเป็นสื่อดังๆกูบอกตรงนะกูจะพูดให้ดังๆเลยว่าเฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้น บ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ถ้าไม่มีพรรคเพื่อไทยไม่มีพรรคของตระกูลชินวัตรนี่คือพวกมึงรักษาไม่ได้กันใช่ไหม โรงพยาบาลพวกมึงไม่เอาเลยใช่ไหม หรือยังไง หรือมันเกิดอะไรขึ้น ทำไม เออ แหมพูดแล้ว ขึ้นบอกตรง โอเคฝากไว้ให้คิดนะ ทีหลังไปเรื่องนึงเข้ามากันไปไอ้พรรคการเมืองที่มันไม่สนใจประชาชนไม่ยึดโยงประชาชนน่ะมึงไปเลือกมันเข้ามาเยอะๆนะ